กุหลาบแล้วเด้อ แล้ว ฮักไปช้ำไป สวัสดีค่ะทุกคนกลับเข้ามาสู่รายการเลิกกันแป๊บหนึ่งนะคะ
สรุปว่าเป็นชื่อรายการนี้ไหม
เราก็ไม่รู้
หรือเป็น PREPHIM podcast ก็พอ
เอาเลิกกันแป๊บหนึ่งก็ได้นะมันดูตลกดี
เออ ก็ดูตลกดีนะ
เออ
ต่อไปนี้เราเรียกกันว่าคุณแล้วกัน เหมือนเป็นแขกรับเชิญ
<laughs> ขนลุกอ่ะ
เหมือนเป็นแขกรับเชิญไง
คุณธนรัตน์อุ
คุณพิมพัฒนาบูม
ไม่ใช่สิ
<chuckles> อะไรอ่ะ
พิมพ์ทาจำไม่เหรอ
พิมพัฒนาจำ
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวอันเนี้ยขอมา เมาท์มอยเรื่องที่ เกี่ยวกับเรื่องความรักละกันคุณเคยโกหก
อันนี้แม่งกูว่าเลิกกันจริงละ ดูไม่ใช่เลิกกันแป๊บหนึ่งละ
จะพูดว่าอะไรดีอะไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนหัวข้อดีกว่าว่องเคยรู้สึกว่าไม่อยากมีชีวิตบนโลกนี้ไหม
เคย
ทำไมน้ำตาจะไหลอะ
ไม่ได้น้ำตาจะไหลกำลังคิดดูว่ามันเป็นความรู้สึกแบบนั้นไหม
อ่า อืม
แต่มันเคยมีช่วงหนึ่งที่แบบ คิดบ่อยมากเราบางทีดูหนังอะถ้าเกิดว่า หนังแบบโลกจะแตกอะต้องพยายามเอาชีวิตรอดอะแล้วเธอจะชอบถามเราว่าเป็นเราเราจะทำไง
ตาย
กูยอมตายตั้งแต่เริ่ม จะได้จบๆไม่ต้องเหนื่อย
ไม่ใช่สิมันเข้าใจแหละประเด็นนั้นแต่หมายถึงว่าการใช้ชีวิตของเธอมาตั้งแต่เกิดเนี่ยเธอเคยคิดว่าไม่อยากอยู่บนโลกนี้มีบ้างไหมกูอยากฆ่าอ่ะโทษนะคะอยากแบบคอตอตอ
พตต
มีเธอเคย
มันมีแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงมันเป็นอารมณ์แบบว่า
บอกเรา
โมโหโกรธ
ทำร้าย ทำร้ายตัวเองอย่างงี้ปะ
อกหักเนี่ยแหละจริงๆแล้วไม่ใช่อกหักหรอกทะเลาะแฟนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม อืม
กูวิ่งออกกระโดดหน้าต่างออกไปเลยดีวะ
อืม
มันก็เป็นอะไรแบบนั้นแต่ว่ามันไม่ได้ทำจริงหรอกมันไม่ได้อยากทำจริงๆมัน
เคยแบบอย่างงี้ไหม
เคยคิด แต่ว่าไม่เคยทำ แต่ว่ามันเป็นการมันไม่ใช่การที่สิ่งที่เราอยากทำมันคือเรียกร้องความสนใจ
ความคิดเฉยๆ อืม
มันคืออารมณ์ณตอนนั้นเฉยๆ
แต่ว่าอารมณ์การเรียกร้องความสนใจอะมันก็ทำให้หลายๆเหตุการณ์ที่มีข่าวออกเยอะอะมันทำให้เกิดขึ้นจริงแล้วก็เกิดความสูญเสียขึ้นจริงถูกปะ
ใช่มันชั่ววูบไงแต่กับเรามันไม่ขนาดนั้นอะ
อืมแต่เดี๋ยวนี้มันมีภาวะซึมเศร้าที่แบบโลกสมัยนี้ที่เขาแบบว่าเป็นภาวะซึมเศร้าเป็นไบโพล่าเป็นอะไรอย่างงี้กันเยอะใช่ไหม
อืม อืม อืม
ซึ่งเราไปตรวจสุขภาพกันมาสองคนเราสองคนมีภาวะซึมเศร้านะ
เราว่ามันไม่ได้ตรงขนาดนั้นหรอก
อ่าใช่ใช่
เราก็แค่ มันถามว่าเราเคยรู้สึกแบบนั้นไหมเคยรู้สึกแบบนั้นไหมซึ่งมันเคยอยู่แล้วเว้ยแต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ได้หนักหนาอะไรกับชีวิตเราขนาดนั้น
อืม
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะ
อืม
แต่ว่าโอเคคนที่ เคยมีความคิดแบบนี้มันมีแนวโน้มที่จะเป็นได้
อืม
ซึ่งเราเชื่อว่า 99% ทุกคนต้องตอบว่า
หมายถึงว่ามีความคิดที่จะ
มีแนวโน้ม
อ่า
เพราะว่า ใครมันจะ happy ตลอดเวลา
ใช่
มันต้องมีแบบช่วงเวลาที่รู้สึกแย่รู้สึก down รู้สึกแบบไม่โอเคเลยว่ะชีวิตแม่งแย่ว่ะ
dark อืม ถูก
มันต้องเคยมีอยู่แล้วสักช่วงหนึ่งในชีวิตมันเป็นเรื่องปกติอะสำหรับเราอะเนาะ
อืม อืม
ที่จะมีความคิดแบบนั้นมันเป็นเรื่องแย่แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกมันไม่ได้นำพาเราไปสู่
เหตุการณ์จริงที่คิดแบบนั้นอืม
ใช่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเรา dark ขนาดนั้นอะ
อ่า
เออวันนี้แม่งไม่ดีว่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตื่นมามันก็ลืมไปแล้ว
อ่า
เออมันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันค้างอยู่ฝังอยู่ขนาดนั้น
เออแต่ชีวิตนี้เธอก็ไม่ได้มีไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเธอไม่เคยมีความเครียดอะไรหนักๆเลยถูกปะ
อืม ก็มีนะบางทีมันก็กดดันตัวเองเยอะกับเรื่องการหาเงินกับเรื่องการทำงานเมื่อก่อนจะเครียดกว่านี้เยอะมากเมื่อก่อนสมัยโอ้โฮตั้งแต่เด็กๆมาเป็นคนเครียดมาก
อืม อืม
เพราะว่าไม่ชอบให้ใครด่าไม่ชอบให้ใครว่าอยากจะเป็นคนเก่งอยู่ตลอด
อืมอืม
ทุกการทำงานก็เลยตั้งใจทำมากแล้วก็ต้องทำให้ดีอะไม่อยากให้ใครมาว่า
อืม
จนบางทีอะรู้สึกว่าเหนื่อยว่ะรู้สึกแบบว่าแม่งโดนเอาเปรียบ
อืม
บางเรื่องไม่ต้องทำก็ได้เปล่าวะไม่ต้องแคร์ก็ได้เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตอนเด็กๆใช่ไหมอันนี้ที่เป็น
ตอนเด็กๆจนทุกวันนี้จริงๆก็เป็นแต่ว่าหลุดจากความคิดนั้นๆได้ง่ายขึ้นบางทีอะเราทำงานใช่ไหมแล้วเรามีเรื่องที่ผิดพลาดถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะคิดเลยโอ้โฮเขาต้องมองเราไม่ดีแน่เลยเขาต้องแบบว่าคิดว่าเราแบบไม่ได้เรื่องแน่เลยไม่ใส่ใจงานแน่เลยแม่งแย่แน่เลยมันจะอยู่อย่างเงี้ยเครียดแต่เดี๋ยวเนี้ยมันเอาออกง่ายกว่าเดิมบางทีมันผิดพลาดอะไรมันก็กูผิดไปแล้ว
อืม อืม อืมอืม
กูก็ปรับปรุงแล้วกันมึงจะคิดไงกูเรื่องของมึงอะ
อ่า
เออมึงจะคิดว่ากูแบบแย่โดยสันดานหรืออะไรก็เรื่องของมึงเรารู้ว่าเราเป็นแบบไหน
มีช่วงหนึ่งที่บุมอ่ะหว่องโดนด่ามั้งเหมือนหว่องทำอะไรผิดพลาดนิดนึงแล้วหว่องโดนด่าใช่ปะคำถามแรกที่บุมถามทำไมยอมให้โดนด่าหรืออะไรสักอย่างที่เราถามเธอปะแล้วทำไมเธอไม่พูดอ่ะทำไมเธอไม่ด่าคือเหมือนบุมพยายามแบบหว่องเถียงสิหว่องเถียงสิ
อืม มันต้องเถียงอยู่แล้วมันต้องมีการแบบว่าเหตุผลอะไรอยู่แล้วแต่ว่าบางอันมันก็ผิดจริงมันก็พลาดจริงมันก็หลุดจริงคือคนเราทำงานมันผิดพลาดได้อยู่แล้วเว้ยใครไม่เคยพลาดก็คือคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยคือมัน
อืมอืม อืม อืม จริง
เออถ้ามึงไม่ทำอะไรเลยมึงถึงจะไม่พลาดแต่ถ้ามึงทำแล้วอะยังไงมันก็ต้องมีหลุดมีพลาดมีอะไรบ้างแต่เราก็พยายามทำให้มันน้อยที่สุดไงบางอันที่เราผิดจริงเราก็ต้องยอมรับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีใครที่แบบว่ามานั่ง blame มึงอยู่ตลอดเวลามัน
ไม่ใช่ซีรีส์แนวตั้งนะคะที่แบบเบลมจน4-5 ตอนมึงก็ยังไม่รู้ความจริง
เอออย่างเราอะบางทีเรามีน้องที่ทำงานด้วยอะไรเงี้ยบางทีมันผิดมันพลาดเราว่ามันเราก็ว่าแค่ตรงนั้นแล้วเราก็จบนะแป๊บเดียวเรากลับเหมือนเดิมเพราะว่าเรารู้ว่าการทำงานบนความเครียดอะมันจะแย่
<laughs> อ่า
เพราะงั้นมึงรู้ก็พอว่ามึงอะทำแบบเนี้ยมันผิดมันพลาดมันไม่ดี
อืมอืม
มันส่งผลยังไงจำแค่เฉพาะบทเรียนนั้นก็พอมึงไม่ต้องเอาความเครียดเก็บไว้เลยมึงโยนทิ้งไปเลย
อืมอืม อืมอืม ก็คือเป็นคนเขาเรียกอะไรแยกแยะออก
เขาเรียกว่ารู้ทันอารมณ์เปล่า
ไม่รู้ว่ะ
แบบว่าเอาออกได้เร็วอะ
ถูกวิธี
แต่ก็ไม่เร็วนะจริงๆแล้วอะบางทีมันก็ไม่เร็ว
เออ มันก็หว่องเมื่อ5-6 ปีที่แล้วเธอยังจมอยู่กับความเครียดจนแบบ
ใช่ไงก็ถึงบอกไงว่าเมื่อก่อนอ่ะแบบมันเครียดมาก
เออ อ่า
มันเครียดมากมันแบบมันเอาอะไรออกยากมาก
คือบางทีหว่องกลับมาหว่องไม่รู้ตัวเช้ามาหว่องก็จะไม่รู้ตัวแล้วว่าสิ่งที่เมื่อคืนวีนอะไรไปมีไหมไม่รู้ตัวอะไรอันนี้ก็คือเป็นเรื่องนะตอนนั้นที่คือความเครียดของหว่องจริงปะ
อืม เครียดเครียดเครียดบางทีมันกดดันตัวเองบางทีไม่ใช่แค่เฉพาะกับคนอื่น
อืมอืม อืม
เฉพาะกับตัวเองเนี่ยบางทียังไม่ได้มีใครว่าอะไรเลยแต่มันว่าตัวเองไปละเคยฟังคลิปหนึ่งใครพูดก็ไม่รู้จำไม่ได้ละคือแบบเฆี่ยนตีตัวเองบ่อยมากอารมณ์แบบว่าเข้มงวดกับตัวเองมาก
<coughs> อืม
คือตั้งใจมากต้องดีต้องเก่งต้องอะไรมากอะไรเงี้ยกดดันตัวเองเยอะแต่เดี๋ยวนี้แบบว่าก็เฆี่ยนตีตัวเองเหมือนกันแต่ไม่ค่อยเฆี่ยนหนักเฆี่ยนเพื่อให้ไม่ชิลเกินไปเท่านั้นแหละ
เข้าใจ เออเข้าใจ
<laughs>
เข้าใจเข้าใจเพราะว่าบุมก็เป็นแต่บุมเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาเฆี่ยนตีเห็นบุมถึงปล่อยปละชีวิตโดยการที่จะต้องไม่ต้องอย่ามีใครมา
อืม
manage ชีวิตฉันฉันไม่ชอบ
เธอก็ต้องทำงานแบบที่เธอทำนะ
ถูกก็ถึงบอกว่า
คือไปทำงานออฟฟิศไปทำงานประจำอะไรไม่ได้
โอ้โหเครียดกูปวดหัวบุมยิ่งเป็นคนที่เครียดตลอดเวลาหว่องรู้ว่าบุมเป็นคนที่หว่องชอบพูดว่าในหัวเธอชีวิตเธอมีเรื่องเครียดปะก็เพราะเราไม่อยากเครียดไงเราถึงในพยายามไม่คิดอะไรเยอะเออแต่บุมเป็นคนคิดเยอะมากที่สุดในสามโลกคนหนึ่งละ <laughs> คือเป็นคนที่คิดเยอะตลอดเวลาถามว่าเคยฆ่าตัวตายไหมนี่ย้อนกลับมาถามคำถามถามว่าเขาต่อ
อ่าลืมไปแล้วเนี่ยว่าคำถามแรกคืออะไรเคยคอตอตอไหม
คำถามนี้ใช่ ค่ะ เคยฆ่าตัวตายไหมเคยคิดไหมเคยอยู่แล้ว
อืม
เป็นรู้สึกว่าทำไมกูต้องเกิดมาบนโลกใบนี้ก็เกิดจากเรื่องความรักเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม
ถามว่าเรื่องการใช้ชีวิตมีไหมมีเคยว่าไม่อยากอยู่นี่ละเรื่องเพื่อน
อืม
รู้สึกว่าทำไมกูทำอะไรผิดอะทำไมถึงต้องเป็นขนาดนี้ต้องมาแบบไซโคกูขนาดนี้ต้องมาอะไรกูขนาดนี้
อันนี้คือสมัยแบบเด็กๆอืม
สมัยเด็กๆคือแบบไม่อยากอยู่บนโลกนี้ถ้าเกิดกูเป็นอะไรขึ้นมาพวกมึงจะเสียใจกันบ้างไหมเออเพื่อนนี่คืออันดับหนึ่งเหมือนกันนะสมัยก่อน
ใช่เครียดเหมือนกันนะเคยไปแบบช่วงที่เพื่อนไม่คุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เคยมีปัญหากับเพื่อน โอ้โหหนักเลยแบบกูทำอะไรผิดทุกวันนี้ก็คิดว่าอะไรวะก็กูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยตอนนี้ย้อนไปกูก็ยังไม่ได้ทำอะไรผิดอะอะไรอย่างเงี้ยคิดอย่างเงี้ย
เออ อืมอืม
แล้วมองมุม feel ประมาณว่าโดนบูลลี่เยอะยิ่งเมื่อก่อนบุมโดนบูลลี่เยอะยังไม่เท่าไหร่แต่เรื่องเพื่อนเนี่ยมีปัญหาหนักแล้วก็เรื่องแฟนที่แบบอยากจะเอามีดมากรีดข้อมือไปยืนตรงระเบียงแล้วนะกูไม่ไหวแล้วกูอยากกูแบบไม่เคยคิดว่ากูจะต้องมาอยู่จุดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเคยคิดอยากจะประมาณนั้นแต่ก็ไม่เคย
แล้วทำไมถึงผ่านมาได้
อยู่คนเดียวด้วยนะตอนนั้นอะแต่เธอรู้ว่าเราเป็นคนที่ชอบโทรศัพท์
อืม อืม
โทรหาทุกคน
อืม
โทรหาแม่โทรหาน้องน้องรุ่นน้องเราอยู่ข้างล่างเอาโทรศัพท์หอโทรหาอีกคน
อืม
ไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้วเนี่ยพี่น้องดีมากพี่ภูมิใจเย็นเนี่ยคือต้องระบายให้เยอะที่สุดแล้วเป็นคนที่หายง่ายมากพอสมมุติเราคุยกับคนที่สามละโอเคน้องโอเคแค่นี้แหละเริ่มขี้เกียจคุยละเหมือนกูได้ระบายอะไรประมาณนี้มันบุมได้ระบาย
ตรงข้ามกับเราเลย
เธอจะไม่พูด
เราไม่โทรหาใครเลยถ้าเวลาเราเครียดหรือเราอะไร
โอ๊ยเราอยู่ไม่ได้
เวลาเรามีปัญหาอะไรเราแทบจะไม่โทรหาใครเลย
อ่า
บางทีไม่อยากให้เขารู้
อืม
ไม่อยากให้ใครรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม อ่า
แม้แต่เธอบางทีเราก็ไม่เล่า
อ่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีมันก็ไม่อยากเล่า
ใช่หว่องเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่าแต่บุมเป็นคนชอบถาม
เออ
บูมเป็นคนพูดเยอะแหละแล้วบูมมีอะไรบูมก็จะชอบถามจนบางทีหว่องบอกว่าเออขี้เกียจเล่าเราก็จะแบบงอแงละแล้วหว่องก็พูดอ่ะโอเคมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่ะเข้าใจปะเข้าใจปะ
ไม่
ไม่เข้าใจแต่ก็ได้ฟังอะ
เออ
เออก็โอเคอะเราก็โอเคอะเราก็ถือว่าแบบทุกวันนี้บูมเลยใช้วิธีการที่ถ้าวิธีการเดิมเลยคือถ้าเครียดคือด้วยที่บ้านบูมเป็นคนที่อย่างที่บอกคือบ้านบูม support ดีมาก
อืม
ไม่ว่าอะไรก็ตามพ่อกับแม่จะทะเลาะกันขนาดไหนแต่พ่อกับแม่รักลูกมาก
อืม
พ่อแม่ก็จะเป็นคนที่แบบ support ลูกมีอะไรแบบโทรหาลูกอ๋อขอเล่านิดนึง support ขนาดที่แบบด่าทุกคนให้ลูก
อืม
<laughs> ด่าเพื่อนลูกพ่อนะ
อืม
ด่าเพื่อนลูกให้โอเคเลิศกับคนสมมติเรื่องความรักทำให้เราเสียใจมีผู้ชายคนนึงแฟนเก่าอันนี้เราเลิกกันแล้วนะอันนี้เราไม่ได้เป็นแฟนกันนะ
อืม อืมอืม
รายการนี้
อืม
มีแฟนคนนึงโทรไปขอขมาพ่อแม่เรามึงไม่ตายนะแบบพ่อแบบไม่อโหสิกรรม
อืม
คือพ่อเราเป็นคนที่รักลูกมากๆทำให้เราเสียใจอกหัก
แล้วเขาทำอะไรเธอ แล้วต้องโทรไปขอโทษพ่อด้วยเหรอ
คือณตอนนั้นเราจาก46 47เหลือ42น้ำหนัก
แล้วไงถ้าเราทำผู้หญิงอกหักเราต้องโทรไปขอโทษพ่อแม่เขาด้วยเหรอ
คือบ้านเราไม่ได้เลย เราโดน spoil มาเหมือนกันที่เราที่บอกเราแบบพ่อ
แล้วไงเธอบังคับให้เขาต้องโทรเหรอหรืออะไร
เราบอกว่าพ่อแม่รับรู้เรื่องของเธอว่าเธอทำให้เราเสียใจนะถ้าเธอจะกลับมาเธอต้องโทรไปขอโทษพ่อแม่เราอะไรประมาณนี้เขาก็ยอม
อ๋อก็คือ จะให้เขากลับมาอีก
ไม่ถ้าเขาอยากกลับมาแล้วมันก็โทรพอโทรปุ๊บไม่ให้โอกาสก็คือวางสายทิ้งไปก็ไม่ให้โอกาสแต่ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นไงก็ยังแบบว่าไปคุยจนเลิกกันไปเลยแล้วทุกวันนี้คือคนที่จะ support เราได้มากที่สุดคือครอบครัวไม่ว่ายังไงก็ตามแล้วก็ทุกวันนี้คนที่
อืม
support บูมได้ก็มีหว่องเพราะไม่ว่าอะไรก็ตามบูมจะกลับมาหาหว่องแล้วก็บอกกับหว่องทุกครั้งว่าแค่กอดก็เหมือนชาร์จพลังละอันนี้มันเรื่องจริงนะเว้ย
อืม
ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะหรืออะไรก็ตามแค่กลับมาหาเจอหน้าหว่องกอดแล้วเราบ่นปุ๊บหว่องฟังพอแต่แรกๆหว่องไม่ฟัง
เราฟังแต่เราชอบถามไง
คือหว่องมันเหมือนแบบหัวข้อข้อหนึ่งแล้วถามละเอียดยิบอะซึ่งมีรายการหนึ่งที่มิกเฉลิมศรีพูดกับสการสมายอะ
อืม
กูให้มึงรับฟังค่ะมึงไม่ต้องพูด
ตอนนี้เราเข้าใจแล้วไง
ใช่ไง
เมื่อก่อนเราไม่เข้าใจไงเราพยายามช่วย
หาเหตุผลอย่างเงี้ยเหรอ
หาหาว่ากูจะช่วยมึงแก้ปัญหายังไงไงเราก็จะซอกแซก หาอยากรู้ทั้งหมดอยากรู้แบบลึกแล้วแบบพยายามช่วยคิดว่าเอ้ยมึงก็ทำแบบนั้นสิแบบนี้สิเดี๋ยวนี้กูรู้เข้าใจละ
สงสัย เออ ว่า
ช่างแม่งเหอะ
ใช่
มึงจะพูดอะไรให้มึงพูดไป
ใช่
มันไม่ได้แบบว่าต้องการทางแก้ปัญหามันแค่ต้องการบ่น
ระบายถูกต้อง
เออ
นี่คือจะพูดว่าไงเนี่ยเป็นการระบายที่ดีแหละมีน้องคนหนึ่งเขาเป็นซึมเศร้าหลายคนแหละอะในต้องก็พูดว่าตั้งแต่โตมาเราเจอซึมเศร้าหลายคนมากบอกก็น่าจะเจอซึมเศร้าหลายคนมากเพื่อนแล้วคนรอบข้าง อะไรอย่างเงี้ยที่ทำงานก็น่าจะมีซึมเศร้าหลายคน
ไม่ค่อยเจอ
จริงเหรอหรือว่าเธอไม่ค่อยมีเพื่อนวะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอคนเป็นโรคซึมเศร้านะเรารอบตัวเรา
เราส่วนใหญ่เราจะเจอเด็กๆกับเป็นโรคซึมเศร้าเยอะมากแล้ว
เด็กๆไง
ใช่ใช่ใช่
เราไม่ค่อยได้อยู่กับเด็กๆอะทุกวันเนี้ย
ใช่ใช่แต่คือเราทำงานไง
เด็กๆที่เราคุยด้วยบ่อยที่สุดคือน้องๆในไลฟ์
อันนี้ซึมเศร้าตัวเองด้วยตัวเองแล้วอันนี้
เออ ใช่
ไม่มีใครคุยด้วย
<laughs> เอาจริงที่แบบไลฟ์อ่ะเพราะแบบรู้สึกว่าอยากคุยอยากมีคนคุยด้วยอยากมีรู้จักเด็กๆน้องๆบ้าง
เหงา ดีแล้ว พอถ้าไม่มีน้องๆเนี่ยคนที่จะโดนคือกู
<chuckles>
เธอเมื่อไหร่จะกลับบ้านอ่ะเธอเมื่อไหร่จะกลับบ้าน
คือรอบตัวเรามีแต่ผู้ใหญ่เยอะ
ใช่ซึ่งบ่องอ่ะไม่สามารถโทรไปแบบเอ้ยเฮียเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันไม่ได้อยู่แล้วนะ
ซึ่ง คน Gen X Gen Y อ่ะเอาจริงเราว่าคนเป็นโรคซึมเศร้าน้อยนะ
น้อยจริงๆพวกเราอย่างที่บอกเราโดนบูลลี่มาตั้งแต่เด็กนู่นนี่นั่นกูว่าน่าจะเป็นซึมเศร้าหรือไบโพล่าตั้งแต่เด็กแล้วนะแต่กูพยายามแบบ
เออ จริง
ไม่ฉันไม่เป็นฉันไม่เป็นรู้แหละว่าสารเคมีใช่บางทีอาจจะเป็นแล้ว
บางทีอาจจะเป็นแล้วอ่ะ เอออาจจะเป็นมาแล้ว
แต่บังคับตัวเองว่าไม่ใช่ไม่ใช่
แต่มันไม่สมัยก่อนมันไม่มีโรคนี้ไง
ถูกต้องอย่างซึมเศร้าไม่มีอย่างการบูลลี่ก็เมื่อก่อนก็ไม่
เออ มันมีแต่ว่ามันไม่ได้มีการพูดถึงแบบเนี้ยเออใช่
มันมีไม่เรียกการบูลลี่ใช่ เมื่อก่อนบุมฟันบุมเงี้ยอุ้ยน้องพี่ขอจอบไปขุดหินหน่อยสิอ่ะอี ฟันบุมเหยินสองข้างสองเอ้ยสองซี่เนี่ยเหยินแบบเหยินสุดเลยเล่นเปตองดีๆเก็บฟันหน่อยเดี๋ยวบังไปเฉาะเปตองอะไรเงี้ยบุมแบบ
เออเออ เราคือคนคนนั้นแหละ
เออก็ใช่ไงที่มาแบบเอามา
เรานี่คือเจ้าพ่อบูลลี่เลย
ไอ้
จริง
เด็กไอ้เนี่ยควรโดน
เราแบบโอ้โหหนักอะเราบูลลี่หมดอะแต่คนมันก็บูลลี่เราเหมือนกันไง
เนี่ยแล้วมันจะทำให้คนเขาคอตอไง
ไม่นึกออกว่าสมัยนั้นอะมันก็ต่างคนต่างบูลลี่มันเท่ากันอะมันแบบเราก็โดนบูลลี่เราก็โดนว่าเราก็โดนล้อ
อืม เธอ เห็นข่าวปะที่โดนบูลลี่หนักแล้วก็เขาเอามีดแทงอ่ะ
เออก็เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้ว
เออ ใช่
เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนเธอลองดูอย่างการเล่นตลก
เออ
ตลกแต่ก่อนคือตลกบูลลี่หมด
บูลลี่เลย
บูลลี่ทุกอย่าง
แต่พอสมัยนี้มีคนเอาย้อนกลับมานี่มันการบูลลี่น่ะสำหรับกูตอนนั้นก็เฉยมากเลย
สมัยนั้นมันเป็นเรื่องตลกไงแต่สมัยนี้มันไม่ตลกแล้วมันไม่ได้
ใช่ตลกมาก อืม ใช่ก็คือบูลลี่
เราว่ามันทำให้คนที่โดนอ่ะ
อืม
มันฝังเข้าไปไง
ฝังทุกวันนี้เราก็ฝังขึ้นม.4
เออ
ปุ๊บแม่ขอตังค์ทำดัดฟันหน่อย
เออ
<laughs> มันไม่ได้แล้วเราเริ่มโตแล้วแล้วพ่อแม่ก็โอเคไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่เราดัดฟันนี่ไม่ใช่อยากโดนบูลลี่หรืออะไรนะ
อืม
อยากดัด
อยากดัดแต่บูมมาโดนบูลลี่บูมก็เลยอยากดัดบูมก็เลยดัดแล้วฟันคนเหนือสมัยก่อนคือฟลูออไรด์มันเยอะมันก็ไม่ได้ฟันบ้านบูมนะมันก็ไม่ค่อยไม่ใช่คนหมู่บ้านนั้นคือฟันไม่สวยสักคนเลยโตมาคือทำฟันกันทุกคนเลย
อยากเฉย ทุกคนที่เห็นเราดัดฟันอะเพื่อนๆหรือที่บ้านหรืออะไรเงี้ยทุกคนบอกทำทำไมอ่ะดัดทำไมอ่ะ
อืม อืม อืมอืม
คือแบบก็ปกติก็โอเคอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วอ่ะคือเวลาเรายิ้มบางทีอ่ะ
อ่า เรารู้เรารู้
มันอาจจะไม่ได้เห็นฟันเยอะ
อ่า
คนก็เลยไม่ได้เห็นว่า
ฟันเธอเป็นยังไง
จริงๆมันไม่ได้เรียงนะมันไม่เรียงนะ
ใช่ ฟันหว่องจะเป็นคนที่ฟันทับอย่างนี้
ใช่
มันเกยขึ้นมา
แต่เวลาเรายิ้มมันอ่ะ
อืม ปกติมันไม่ได้มีอะไรใช่แต่คือด้วยความที่บูมอยู่กับหว่องทุกวันอะหว่องอยากทำก็ทำไม่เป็นไรก็งงว่าแรกๆก็บอกอ้าวไม่ดัดฟันเหรอสักพักเอามาทำตอนที่จะปีที่9ที่10แล้วมาเพิ่งมาทำ
ไม่ค่อยเห็นฟันเยอะมั้งเออมันไม่ได้ดูน่าเกลียด ตอนแก่แล้ว
เออก็แรกๆไม่ทำ
แต่พอเอาจริงพอตอนที่ไม่ทำอ่ะเพราะคิดว่าก็คงไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แต่พอทำแล้วรู้สึกต่างเว้ย
อืม
รู้สึกแบบว่ามันดีขึ้น
เปลี่ยน หน้าตอบลงหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
เออมันแบบเออ
นั่นแหละ แต่หว่องก็ไม่เคยโดนบูลลี่เรื่องนี้ไหม
ไม่เคยโดน
แต่บูมมาโดนบูลลี่สุด
ที่รักตอนเด็กๆอ่ะที่รักที่อะไรรายการเลิกกันแป๊บหนึ่ง <laughs> สมัยก่อนนี่ไม่ใช่แค่นักเรียนเพื่อนเพื่อนบูลลี่กันนะ ครูอาจารย์อะไรก็บูลลี่นะ
อืมหมายถึงบูลลี่เธอเหรอ
เราโดนอาจารย์บูลลี่บ่อยมาก
ว่า
ไม่เรียกเราไอ้จิ้งเหลนเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะแบบตัวผอมๆแบบอะไรเงี้ย
หัวรีบเรียหัวรีบเหลี่ยม
เราคุยกันในห้องเรียนเงี้ย
อ่า
หยุดคุยซะไอ้จิ้งเหลนอะไรเงี้ย
อ่า
เราได้ฉายาเนี้ยเพราะคุณครู
จริงเหรอ จริงเหรอ
เออเธอลองย้อนกลับไปดิครูแม่งต้องแบบเป็นแบบไหนอะแต่ก็อย่างที่บอกสมัยก่อนมันไม่มีคำว่าบูลลี่
อ่าอ่า ว่าบูลลี่ใช่
เออเขาก็ไม่ได้คิดว่าสิ่งเนี้ยมันแบบว่า มันจะทำร้ายจิตใจเด็กขนาดนั้น
ใช่ใช่ ช่ำเลยครับเป็นสมัยนี้คือช่ำ
แต่ ครูทำให้เราโดนล้อมาจนถึงทุกวันนี้
อืม อืม
แต่ทุกวันนี้เราก็ไม่ได้คิดอะไรมันก็แบบตลกตลกสนุกสนุก
อืม
แต่ทุกวันนี้เพื่อนเราเจอเราบางทีก็ไอเหลนเนี่ย
เหรอ
เออ
เราเหรอเราไม่มีฉายาแต่เมื่อก่อนก็จะมีอีเผือก เพราะตอนนั้นเมื่อก่อนถามว่าเราขาวไหมในรูปดูดำนะแต่เราขาวที่สุดในหมู่เพื่อน
อืม
เอออาจจะเป็นด้วยคนเหนือหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เมื่อก่อนโดนเรียกไอ้ขี้ด้วย
ทำไม
ปวดขี้บ่อย
ทุกวันนี้ก็คืออื้อบ่อยค่ะ
ไปโรงเรียนแล้วปวดขี้บ่อย
ทุกวันนี้ก็อื้อบ่อยค่ะ
แล้วนี่หัวเรามันจะโหนกเว้ยหัวมันจะทุยอ่ะ
อ่า อ่า
ที่บ้านเลี้ยงมาดีนะแต่ไปโรงเรียนโดนล้อ
อ่า อ่า
สมัยก่อนต้องตัดทรงนักเรียนเนี่ย
อ่า
เพื่อนผมหัวมึงเหมือนตูดเลย เพื่อนเรียกหัวตูดอีก
เหมือนยังไงวะ บูมจะโดนล้อว่าอีเหยินนั้นบ่อยสุดอีเหยิน
คือสมัยก่อนอะอะไรแม่งก็ล้อได้หมดอะ
อีดำอีอ้วนอะไรอย่างเงี้ยล้อแบบว่า
ไอ้เตี้ยไอ้อ้วนไอ้แว่นไอ้สิวไอ้ไฝคือแม่งล้อหมดอะ
เชื่อไหมไอ้คำประโยคหนึ่งที่เขาบอกว่าบูลลี่ปัจจุบันเนี่ยต้องมาทำอะไรมาเนี่ยอ้วนขึ้นอ่ะถ้าสมัยก่อนคือพูดบ่อยมากเลยนะ
ปกติเลย
เออแต่สมัยเนี้ย
เอ้ยทำไมมึงอ้วนจังวะคือปกติมาก
แต่พอสมัยนี้จะพูดอ่ะเอ๊ะไม่ได้ละอย่าไม่อย่าห้ามพูดคำนี้
สมัยเนี้ยจะลั่นหลายทีนะ
จะลั่นอะไรเด้อ
ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่าอุ้ยดูบึ้กขึ้นนะ
เออ อีเอ็มอ่ะเราพูดอย่างนี้กับมันจริง
เออ
มึงมาทำอะไรมาเนี่ยดูแน่นๆขึ้นเนาะเราพูดอย่างนี้
<laughs> จริง
ไม่รู้จะพูดยังไงแต่เอ็มบอกว่ามึงจะทักกูอ้วนก็ทักมาด้วยความเพื่อนน่ะมันไม่ได้ว่าไม่ได้คิดอะไรเว้ยคือบุมก็เป็นคนรักษาน้ำใจเพื่อนนะแต่เรื่องแบบเนี้ยคือแบบโอเคมันอาจจะบูลลี่แหละแต่ว่าพอเราเจอปุ๊บแน่นดีนะมึงนะช่วงเนี้ย
ใช่ มันไม่ได้บูลลี่หรอกความตั้งใจที่เราทักไม่ได้บูลลี่แต่แค่กูอยากรู้จริงๆแหละมึงทำไมมึงปล่อยตัวเนี่ย
อืม อืม มึงไปขนาดนั้น
ทำไมมึงแบบ
ไอบอลอะ
เออโหแต่ก่อน
ไอบอลดูอยู่ปะ
เวลาทักเพื่อนเพื่อนว่ามึงแดกควายเข้าไปเหรอ
คืออันนี้กรณีเพื่อนถามว่าดีไหมมันก็ไม่ดีหรอกอ่ะมันก็ไม่ดีหรอกอ่ะ
แต่มันไม่มีใครมาโกรธกันเรื่องแบบนี้หรอก
ถ้าเป็นเพื่อนกันแบบหนักๆนะเออถ้าเออเข้าใจแหละแต่
อืม ปากเราเสียด้วยแหละ
หว่องปากเสียอยู่แล้วแต่บุมเป็นคนไม่ทักใครแน่ๆแต่บุมแบบเฮ้ยมึงไปทำอะไรมาเนี่ยก็จะพูดประมาณนี้มันรู้ตัวแล้วว่ามาพูดถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ ยังมีคนถามไปทำอะไรมาเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
<laughs> อ้วนขึ้นแหละ <laughs> ก็จะพูดอย่างนี้แต่ก็เข้าใจว่าสมัยนี้มันจะเป็นแบบมันก็คือจะอีกแบบนึงสมัยก่อน เราไม่ได้บูลลี่ขนาดที่แบบอีมึงนอนอย่างงู้นอย่างนี้เราแค่ถามมึง อะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยด้วยความเพื่อนอย่างที่บอกถ้าเพื่อนสนิทกันไม่มีปัญหา
บางทีอะเราถามเพราะว่าเราไม่ได้เราอยากให้มันดูแลตัวเองด้วย
อืม
จริงๆแบบเฮ้ยมึงอ้วนเกินแล้วนะ
ไม่ไหวนะมึงต้องลดนะอะไรอย่างเงี้ยเออเบอร์เคยได้ยินคำนี้อยู่
เออ ใช่
อืม
ซึ่งไม่ได้บูลลี่ไง
แต่บางทีอ่ะคนเดี๋ยวเนี้ยเขาก็จะมีแบบว่าเออโดนบูลลี่บ่อยจนรู้สึกว่าอยากฆ่าตัวตายอยากนั่นแหละอยากเข้าตออยากโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะมีคนที่ ด้วยอาจจะภาวะสังคมเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปหรืออะไรอย่างนี้ทำให้ซึมเศร้ามากขึ้นพอโดนเจออะไรที่กระทบจิตใจเขาก็รู้สึกว่าไม่โอเคแล้วแบบมันก็จะมี
คือมันกระทบจิตใจง่าย
ใช่แต่มันก็จะมีเส้นบางๆระหว่าง
สังคมมันเซนซิทีฟขึ้นอืม
ใช่แล้วมันก็จะมีเส้นบางๆระหว่างซึมเศร้ากับเรียกร้องความสนใจอ่ะ
อืม
เธอจำที่น้องเธอเล่าให้เราฟังได้ปะว่าเพื่อนน้องเธอเขา โพสต์ Facebook ว่าไม่อยากอยู่แล้ว
อืม
โพสต์ประมาณ 2-3 โพสต์แล้วพอเพื่อนไปหาก็หาย
อืม
แล้วพอเพื่อนกลับมาก็โพสต์ต่อ
อืม
คือน้องเธอยังบอกเลยว่าไม่รู้แม่งเป็นซึมเศร้าหรือเรียกร้องความสนใจให้เพื่อนไปหาอยู่นั่นน่ะอย่างเงี้ย
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่เห็นปะ
เราไม่ค่อยโพสอะไรเลยทุกวันเนี่ย
เมื่อก่อนหว่องโพสต์บ่อยมากเมื่อ10 ปีที่แล้วอะ
โพสเล่นน่ะ
บูมเนาะด้วยความที่เราก็แบบ
แล้วกลับไปดูด้วยว่ามึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
คือตอนนั้นด้วยความที่เราอยากรู้ไลฟ์สไตล์ของใครใครเราก็ต้องดูเฟซใช่ไหมโพสต์บ่อยเหมือนกันเนี่ยแต่ไม่ค่อยบ่อยเท่าสมัยก่อนก่อนที่จะคบกันเพราะตอนนั้นเธอโพสต์ฉ่ำ
สมัยนั้นมันสมัยมหาลัยอะ
ถ้าสมัย
มีอะไรก็โพสอะมีอะไรก็โพสทะเลาะกับแฟนก็ขึ้น
จริง
status เอา บีบีสมัยก่อนอะ
ถูก
ขึ้น status ด่าไปด่ามา
อุ้ยใช้บีบีทันกันปะ
น้องๆอาจจะไม่ทันละ
แฟนคลับชอบ
<chuckles>
คือเมื่อก่อนมึงพูดกับเพื่อนเอ้ยน้องคนนี้บอกมันอีเด็กคนนี้ชื่อทราย
อืม
อีทรายนี่ถ้าเกิด
<chuckles> นี่จะเจาะจงเลยเหรอพูดชื่อเลยเหรอ
ใช่ ใช่
<chuckles>
นี่ถ้ามันมีคนตามฆ่านี่ถ้าจะตาฆ่าได้นะเพราะมันบอกหมดว่ามันอยู่ไหนไปกินข้าวที่ไหนได้อีก5 นาทีไปที่ไหนเดินไปตรงไหนอะไรเงี้ย
อืมอืม
สักพักทุกวันเนี่ยไม่ต่างกับสมัยก่อนเลย story ลงฉ่ำกูคนหนึ่งละบอกงี้
แต่เอาจริงทุกวันนี้ให้เรากลับไปเป็นแบบเดิมเราทำไม่ได้แล้ว
หมายถึงโพสต์
โพสต์ทุกความรู้สึกอะ
ทุกวันนี้บุมก็ไม่ค่อยโพสต์ไม่โพสต์แต่ว่าลง story บุม
แต่อยากจะทำเหมือนกันนะ
อืม
รู้สึกว่าแบบเรานิ่งมากเลย
ใช่หมายถึงว่องใช่ไหม
โซเชียลเรามันนิ่งเหลือเกิน
ว่องไม่เอาอะไรเลยบุมบอกว่าว่องรูปนี้หล่อลงไหม เออแล้วก็หายไปไม่ลง อย่าว่าแต่เธอเลยตอนนี้เราก็ไม่ลงรูป
นั่นดิไม่ค่อย
ไม่อายุเยอะขึ้นแก่มันจะเป็นอย่างนี้
เออนั่นดิเดี๋ยวกลับมาลงดีไหม
จริงมันจริง ก็ทำสิ
ไม่มีคนตามไม่มีคนดูไม่รู้ลงไหม
ไม่เกี่ยวเลย
เออก็ฝากติดตามมันหน่อยนะครับทุกคนมี ลิงก์อยู่ใน description
โอเคอันนี้คลิปนี้มันก็จะเป็น feel ประมาณว่าถามกันแหละว่าเคยมีความคิดอยากจะคอตอไหมมีภาวะในการเป็นซึมเศร้าไหมและความรู้สึกของคนนั้นเป็นยังไงสำหรับเราความรู้สึกนั้นก็มีแต่มันเป็นความรู้สึกแบบตั้งแต่เด็กๆอะแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นถ้ามันเกิดขึ้นเราก็สองคนก็ไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้หรอก
อันนี้นี่ฝากไว้นิดนึง
อืม
เราอ่ะมีวิธีการที่ทำให้เราหายดาวได้ทุกวันนี้เราค้นพบหนึ่งอย่างหนึ่งวิธีการบางทีอ่ะเราตื่นเช้ามาเงี้ย
สมาธิ อ่า
วันนี้แม่งโคตรดาวเลยว่ะรู้สึกแบบเซ็งเบื่อชีวิต
อืม อ่า
เบื่อนู่นเบื่อนี่แบบไม่มีความสุขเลยวิธีแก้ปัญหาหนึ่งอย่างที่เรารู้สึกว่ามันได้ผลมากมึงทำอะไรให้สำเร็จสักอย่าง
อืม อ่า อ่ะ
อย่างเช่นเบื่อมากเลยวันนี้เบื่อมากเลยโหโคตรเซ็งเลยแต่มึงมีเรื่องอะไรต้องทำอยู่แล้วในหนึ่งวันเนี่ยมึงมีอะไรต้องทำสักอย่างอยู่แล้ว
เก็ต อืม อืม อืม
เลือกมาสักหนึ่งอย่าง อย่างเราอะเดี๋ยวกูตัดคลิปให้ได้ก่อนคลิปนึงไม่ว่าความรู้สึกแม่งจะเป็นยังไงก็ตามอะเดี๋ยวกูทำอันนี้ให้เสร็จก่อนปุ๊บทำเสร็จจะดีขึ้นละเพราะว่าโฟกัสมันไปอยู่กับอันอื่นละ
อ่ะแล้วถ้า get อันนี้ในวิธีของเธอแล้วถ้าเช่นอย่างสมมติน้องเขาทำงานบริษัทออฟฟิศอะ
ถ้าน้องทำบริษัทออฟฟิศเหรอ
อืม
ก็อาจจะทำงานอะไรสักอย่างที่ต้องทำในวันนั้นให้เสร็จโดยที่ไม่ต้องมาคิดว่าเบื่อชีวิตหรืออะไรอ่ะมึงลองตั้งใจทำอันเนี้ยให้เสร็จสักหนึ่งอย่างเดี๋ยวมึงค่อยเครียดต่อพอมึงทำเสร็จปุ๊บอะ อาจจะไม่ค่อยเครียดละ
อืม
สมมุติว่าทำอะไรดีอะยกตัวอย่างสักอันดิสักอาชีพหนึ่ง
บัญชี
โอ้
<laughs>
ทีแม่งต้องทำอะไรบ้างวะ สมมุติเราต้อง
ปิดงบ
ปิดงบอ่ะมึงก็ปิดให้ได้สักงบหนึ่ง
อ่า
ต้องลงค่าใช้จ่ายอ่ะมึงก็ลงให้เสร็จสักหน่อย
อืม
ทำอะไรให้มันเสร็จให้งานมันเคลียร์สักอันหนึ่งอ่ะหรืออะไรที่มึงอยากทำก็ได้ ก็ไม่มีกันเพราะเบื่อชีวิตเนาะไม่อยากทำอะไร
เออนี่เข้าใจนะเพราะว่านี่ไม่ชอบทำงานระบบบริษัทตั้งแต่ที่ออกจากบริษัทตอนนั้นน่ะก็คือไม่เอาเลยกับระบบบริษัท
อันนี้ก็ได้อ่ะดูคลิปให้จบสักคลิปหนึ่ง
ดูหนังให้จบสักเรื่อง
ดูหนังให้จบสักเรื่องนี่ไม่รู้อ่ะ
ซีรีส์แนวตั้งซีรีส์แนวตั้ง
บาง
แบบนี้
เราอะแค่รู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้เราเครียดกว่าเดิม เพราะว่าสิ่งที่ทำให้เราเบื่อชีวิตอะมันคือความเออระเหยของเราไง
อืมอืม
มันคือความที่ทำไมเราแม่งไม่มีประโยชน์วะทำไมเราทำตัวไร้คุณค่าวะ
อืม อืม
เพราะงั้นถ้าเราทำงานเสร็จสักหนึ่งอันเราจะโอเคละ
อืม
โฟกัสกับงานไม่ไร้ค่าละดูคลิปที่มันมีประโยชน์กับสมองกับชีวิตสักหน่อย
อืม
ดูให้จบให้ได้สักคลิปหนึ่งก็จะทำให้มึงรู้สึกว่าไม่ไร้ค่าละ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแก้ได้นะ
ก็ลองดูวิธีใครวิธีมันทุกคนมีวิธีแตกต่างกันไปหรือถ้าใครยังหาทางแก้ไม่ได้เรามาเม้นบอกก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ หลายๆคนที่เห็นคอมเมนต์ตอบกลับคอมเมนต์คุณว่า
เดี๋ยวเราจะ
มีวิธีแก้ไขปัญหาอะไรบ้าง
ลองไปหาวิธีมา
อ่า ก็ลองดูมันมีหลายวิธีมันไม่ใช่มีวิธีเดียวหรือการที่ เราจะ กรี๊ดอะไรที่แบบรู้สึกว่าเป็นการระบายความโกรธหรืออะไรรู้สึกเนี่ยบุมเป็นบ่อยนะเข้ารถมาแล้วอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <sighs> แล้วก็ขับรถต่อไป
อืม
หรือไม่ขึ้นทางด่วนขับรถไปติดไปติดยอมรถติดอะแล้วสมองก็คิดไปเรื่อยอันนี้บูมตอนนั้นบูมทำแบบนี้จริงช่วงที่บูมเครียดบูมมีช่วงที่ดาวหนักๆสุดประมาณ3 เดือน 4 เดือนที่ผ่านมา
อืม
อันนี้คือเป็นเรื่องที่หนักที่สุดสำหรับบูมในชีวิตละแล้วคืนนี้หว่องรู้ว่าบูมเครียดเครียดจนบูมร้องไห้ตลอดเวลาทุกวันแต่ที่ผ่านมาได้ก็เพราะมีหว่อง ที่ช่วยประคับประคองอ่ะอันนี้ก็พูดจริง มันไม่ได้เป็นเรื่องราวที่ มันอาจจะเป็นเรื่องราว เล็กๆน้อยๆมั้งแต่ว่าสำหรับบูมไม่โอเค หลังจากนั้นบูมก็เลยใช้วิธีการเวลาบูมเป็นอะไรบูมก็จะพูดออกมาพูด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 ให้หนักกว่าเดิม จากพูดไม่รู้เรื่องก็พูดหนักกว่าเดิม
จากที่พูดเยอะอยู่แล้ว
ใช่จากที่พูดเยอะอยู่แล้ว <laughs> จริงๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าบูมเป็นคนพูดเยอะนะที่ดูคลิปอะ <laughs> ไม่ค่ะหมายถึงสมัยก่อนไงที่รัก
แล้วก็ไม่มีใครไม่รู้หรอก
สมัยก่อนไม่ค่อยมีใครรู้หรอกเพราะว่าคลิปเราดูเป็นคนแบ๊วมากเลยสมัยก่อนเราย้อนกลับไปดูคลิปตอนรัดโยอ่ะ
เหรอเหรอ
เฮ้ยน้องค่ะอย่างนี้อย่างเงี้ย
โคตรโคตรเฟก
ไม่ได้เฟกเว้ยแต่เราแค่รู้สึกว่าเรากลัวคนไม่ชอบเรา
แต่เธอเป็น เออแต่เธอเป็นอย่างนั้นจริง เมื่อก่อนเธอเป็นคนแบบอ่อนโยนอ่อนหวาน
อ่ะเดี๋ยวอันนี้เราเลิกกันแล้วรายการนี้เธอไปพูดอันนี้
ก็เราพูดได้เธอห้ามโกรธไง
อ่ะ อ๋อ
อืมเมื่อก่อนคุณเป็นแบบนี้จริงๆครับคุณบูม
ก็ตอนนั้นเราอยู่กับเธออย่างเดียว
เดี๋ยวนี้คุณแข็งกระด้าง
<laughs>
คุณแข็งก้าวแข็งกระด้าง
เหมือนแบบหว่องไม่ต้องมาเลี้ยงฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉันปีกข้าขาแข็งได้เลยนะ
หน้าโดนส้นตีน
<laughs> โอเคทุกคนใครมีปัญหาเรื่องชีวิตอะไรอย่างเงี้ยสามารถมาปรึกษาพวกเราได้นะ
ใช่มีเรื่องอะไรปัญหาอะไรลองคอมเมนต์มาเผื่อเราจะหยิบ
ใช่
มาคุยกันนะ
ใช่
เออ
มาคุยกันหยิบยกปัญหากันแล้วกันว่าใครมีปัญหาในชีวิตและสามารถมาปรึกษาพวกเราได้เคยคิดอยากจะทำร้ายตัวเองไหมเคยคิดเรื่องอะไรไหมโดนบูลลี่มาขนาดไหนอะไรเงี้ยเรามาพูดกันได้
เราชอบการทำรายการนี้นะ
อืม
เรารู้สึกว่าได้ใช้สมองดี
อืม
มันแบบว่าได้คิดว่าแบบเฮ้ยกูจะพูดเรื่องนี้ยังไงแบบ
เธอว่าเราไม่มีสมอง
ไม่ปกเดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่าเราอ่ะพูดอะไรแบบนี้ไม่ค่อยได้
อืม
เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเราพูดเก่งมากเลย
จริงเหรอ
อะไรแบบที่มันแบบประมาณเนี้ย แบบ
เดี๋ยวนี้ว่องเป็น introvert
recap เพลงอ่ะ เพลงที่เป็นเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับอะไรเงี้ยแนวคิดอะไรต่างๆเรารู้สึกว่าเราแบบพอฟังแล้วเราพรั่งพรูเราพูดออกมาได้แต่เดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่าเราแบบ
อ่า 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 อ่าอ่า
มันไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับอะไรแบบนั้นมันพูดไม่ได้ค่อยได้แต่พอมีรายการนี้รู้สึกว่าทำให้ได้พูดเยอะขึ้น
อ่า อืมอืมอืม ดีขึ้น โอเคคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะมาดูกันค่ะ
คลิปหน้าอยากฟังอะไรก็คอมเมนต์กันมาครับ
ใช่